ขายออกแล้วเชลซีปล่อยลูกากูซบโรม่า สามสิบเจ็ด ล้าน
ซูซูกิจัดโบนัสใหญ่ส่งท้ายปีแคมเปญ Suzuki Triple Bonus Deal ช่วยผ่อนนาน สอง ปีเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พิเศษสุดข้าราชการรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเกษตรกร ได้ใช้รถคุณภาพในราคาเข้าถึงได้ รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าพูดถึงชื่อของลูกากูครับแฟนเชลซีคงรู้สึกเหมือนกันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าไปไหนก็ไปไปไกลๆเถอะนะไม่รู้จะอยู่ไปทำไมนักเตะที่มีปัญหามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเชลซีนะครับให้ร้ายด่าว่าด่าทอสโมสรทุกอย่างทำทุกวิถีทางเพื่อหนีสโมสรเชลซีครับอย่างซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับโหบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องการเล่นให้กับเชลซีไปที่ไหนก็ได้นะครับคือขออยู่อิตาลีอิตาลีนี่คือบ้านของเขาเลยนะครับผมเพราะว่าอยู่กับอินเตอร์มาเนี่ยเคยพาอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์ปีก่อนก็อยู่กับอินเตอร์ครับเพราะอยู่กับเชลซีนั้นมันไม่มีความสุขนี่คือความผิดพลาดในชีวิตที่เขาย้ายมาที่เชลซีนั่นเองครับเรียกได้ว่าแฟนเชลซีนั้นโคตรเกลียดเป็นอย่างมากครับและในช่วงซัมเมอร์เนี่ยโหพลิกลิ้นไปพลิกลิ้นมาครับบอกจะอยู่อินเตอร์ครับแต่ว่าก็แอบไปคุยกับยูเวนตุสแต่ท้ายที่สุดครับแฟนยูเวนตุสก็ไม่เอาแฟนอินเตอร์ก็ไม่เอาและก็เป็นหมาป่าโรม่าของโชเซ่มูรินโญ่นั่นแหละครับผมดึงเขาไปร่วมทัพนะครับก็โรม่าเนี่ยจ่ายค่าตัวราวๆห้าล้านปอนด์ครับในการยืมลูกากูมาจากเชลซีนะครับผมแล้วก็เป็นการจ่ายค่าเหลือราวหกล้านปอนด์ครับสำหรับลูกากูแล้วเชลซีก็ต้องช่วยจ่ายด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ช่วยจ่ายเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเชลซีรับเต็มๆเลยครับเพราะว่าเชลซีเนี่ยจ่ายค่าเหนื่อยให้กับลูกากูเนี่ย สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์คงแบบว่าเก็บเอาไว้แล้วก็ดองเอาไว้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าค่าเหนื่อยแบบนี้ถือว่ามหาโหดเป็นอย่างมากและเชลซีก็เลยต้องการปล่อยลูกากูออกไปยืมก็ได้ขายขาดก็ได้ครับแต่ว่าลูกากูนั้นก็ไม่อยากไปซาอุดิอาระเบียท้ายที่สุดครับก็เลยถูกปล่อยยืมไปที่หมาป่าโรม่านั่นเองนะครับผมและก็ล่าสุดนะครับผลงานของลูกากูคือโคตรดีครับการลงเตะยูโรรอบคัดเลือกครับโอ้โหในตอนนี้ลูกากูเป็นดาวซันโวครับทำแล้วถึงสิบสี่ประตูครับเอ็มบัปเป้โรนัลโดใครก็แล้วแต่ยิงไม่เท่ากับลูกากูครับลูกากูคือนักเตะคนหนึ่งที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในการแข่งขันยูโรรอบคัดเลือกณเวลานี้สิบสี่ประตูฟอร์มโคตรโหดเป็นอย่างมากครับและฟอร์มของลูกากูครับในการไปอยู่กับโรม่านี่โอ้โหตอนนี้แฟนโรม่านี่รักขึ้นมาทันทีเลยครับสิบสี่นัดทำไปแล้วถึงเก้าประตูครับในเซเรียอาหกแล้วก็ในยูโรปาลีกเนี่ยสามประตูครับ ทางด้านของลูกากูครับสามเกมแรกในยูโรปาลีกเนี่ยทำประตูได้ทุกเกมครับเกมเจอกับเชอริฟก็ยิงได้เจอกับเซอร์แวตก็ยิงได้สลาเวียปรากก็ยิงได้แม้ว่าเกมล่าสุดครับไปเยือนสลาเวียปรากที่เช็กเนี่ยจะยิงไม่ได้นะครับแต่ว่าสามเกมติดๆกันเนี่ยเขาก็ทำประตูได้ครับอย่างในเกมเกาโชนะครับยิงใส่เอมโปลีโตริโนโฟรซิโนเน่สองประตูใส่กายาลียิงใส่เลเช่เรียกได้ว่านี่คือกองหน้าตัวความหวังของหมาป่าโรมาจริงๆครับแล้วก็การรายงานล่าสุดครับจาก Evening Standard นะครับก็ได้บอกแล้วว่า เชลซีเนี่ยพร้อมปล่อยโรเมลูลูกากูออกไปจากทีมครับก็ถือว่าเป็นการตัดภาระออกไปนะครับเพราะว่าตัวลูกากูเองครับสัญญาเนี่ยก็ยังอยู่กับเชลซียาวๆถึงปี สองพันยี่สิบหก อีกด้วยนะครับเพราะว่าการปล่อยยืมไปเนี่ยถึงเพียงแค่หมดฤดูกาลนี้เท่านั้นแต่เชลซีก็ได้บอกกับโรม่าว่าถ้าสมมติว่ายืมตัวไปแล้วเราแบบชอบใจเนี่ยขายขาดให้เลยแม้ว่าจะมีออปชั่นบังคับขายขาดนะแต่ว่ามีออปชั่นที่จะซื้อได้นะแล้วฟอร์มดีแบบนี้โอ้โหโชเซ่มูรินโญ่รู้สึกชื่นชอบในฝีเท้าของลูกากูรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งคือคนที่ใช่ว่ะเพราะตอนนี้ครับลูกากูเนี่ยฟอร์มดีเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ Evening Standard ครับก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยพร้อมปล่อยลูกากูให้กับโรม่าในราคา สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ครับยอมขายแบบขาดทุนเลยครับเพราะเชลซีนั้นซื้อมาครับจากอินเตอร์มิลาน เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ฮะซึ่งถ้าคิดเป็นเงินยูโรก็ถือว่ามหาศาลเลยนะครับผมตอนนั้นเนี่ยค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านยูโรซึ่งถือว่าแม่งโคตรสูงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับอินเตอร์มิลานนี่เรียกว่ายิ้มแก้มปริครับในช่วงของซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมและทางด้านของโรม่าเนี่ยบอกว่าโอเคนะพร้อมจ่ายนะครับผมถ้าสมมติโรม่าเนี่ยได้ไปเตะบอลยุโรปยุโรปเนี่ยมีเงินมาซื้ออย่างแน่นอนครับซึ่งโชเซ่มูรินโญ่ครับก็พร้อมหนุนเต็มที่ครับในการเซ็นสัญญากับทางด้านของลูกากูแบบถาวรนะครับผมยกเว้นว่ามูรินโญ่นั้นจะออกไปก่อนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่ามูรินโญ่จะไปเนี่ยแต่คนที่จะมาแทนครับก็เป็นอันโตนิโอคอนเต้มีข่าวกับโรม่าด้วยเหมือนกันนะครับว่าอาจจะมาคุมโรม่าแทนที่ของมูรินโญ่ด้วยเหมือนกันเรียกว่าอ่ะตอนแรกที่บอกว่าไม่แน่นอนแต่ถ้ามูรินโญ่ไปแล้วคอนเต้มายังไงคอนเต้เอาลูกากูแน่นอนเพราะคอนเต้นั้นมีคู่มือการใช้งานเป็นอย่างมากและถ้าคอนเต้มาคุมเขาบอกให้เอาลูกากูแน่นอนนะครับโดยโรม่าครับก็ สิ่งที่สำคัญคือต้องคว้าตั๋วบอลยุโรปให้ได้ถึงจะเซ็นตัวของลูกากูนะครับแต่ว่าก็มีแผนว่าอาจจะปล่อยแทมมี่อับราฮัมออกไปเพื่อหาเงินสมทบทุนในการซื้อลูกากูเข้ามานะครับผมซึ่งเขามองว่าลูกากูนั้นเนี่ยโอเคแทนที่ของแทมมี่ได้แน่ๆเพราะแทมมี่นั้นมีอาการบาดเจ็บและก็มีข่าวคราวว่าแทมมี่นั้นจะกลับที่พรีเมียร์ลีกไปอยู่กับแอสตันวิลล่าอีกด้วยนะครับผมแต่ว่าลูกากูเนี่ยก็ต้องยอมลดค่าเหนื่อยนะถ้าสมมติว่าย้ายขาดนะที่โรม่าเพราะว่าโรม่านั้นจ่ายค่าเหนื่อยแบบนี้ไม่ไหวครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแต่ก็มีข้อแม้เหมือนกันนะครับว่าถ้าลูกากูเนี่ยฟอร์มตกพวกเขาก็อาจจะไม่เอาครับแต่ถ้าลูกากูฟอร์มดีแบบนี้อย่างต่อเนื่องโรม่าพร้อมจ่ายถ้าเขาได้ไปเตะบอลยุโรปเอาละครับผมต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าลูกากูนั้นจะได้ย้ายขายขาดไปตามที่แฟนเชลซีต้องการหรือเปล่าซึ่งลูกากูเนี่ยอยากย้ายอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องการเล่นในกัลโช่เซเรียอาและเขาก็ไม่ต้องการอยู่กับเชลซีอีกต่อไปแล้วแฟนเชลซีปล่อยไหมสามสิบเจ็ดล้านปอนด์ครับอาจจะดูแบบว่าโหราคานี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะราคาแบบขาดทุนย่อยยับแต่ดีกว่าเก็บเอาไว้นะครับมีแต่ปัญหาสำหรับนักเตะอย่างลูกากูคิดเห็นอย่างไรกับราคานี้อยากปล่อยไหมหรือว่าอยากขายที่ราคาเท่าไหร่คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ